เทศบาลนครแม่สอดออกล้างตลาดบ้านเหนือเพื่อความสะอาดปลอดภัย ตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี มอบหมายสั่งการให้ นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาการรองปลัด และนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่เทศกิจและพนักงานคลีนไซเคิลร่วมกันทำความสะอาด กวาดล้างทำความสะอาดบริเวณ แผงขายสินค้า ชั้นวางสิ่งของทางเดินจับจ่ายสินค้า พืชผักสวนครัวอาหารสดอาหารแห้ง โดยทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พนักงานคลีนไซเคิลและพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดบ้านเหนือ จะร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดบ้านเหนือเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล ได้นำรถน้ำดำเนินการฉีดพ่นล้างในตลาดสด พร้อมกับพนักงานบริษัทคลีนไซเคิลทำความสะอาด กวาดล้างทางเดินแผงวางสินค้าจากนั้น เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบทั้งหมด ให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคต่างๆ และน่าเดินจับจ่ายใช้สอยทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี